ผ่านมา เจ็ด เกมแล้วนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมครับ Box Gaming จากเวียดนามครับ ยังคงนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง อยู่ครับ Bigetron จากอินโดนีเซียอยู่อันดับที่ สอง ครับ RRQ Athena Thailand ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ด ส่วนทีมไทย สอง ทีมครับ ก็อยู่หน้าหลังคะแนนตามนี้เลยครับ ทีนี้แหละครับเป็นเกมที่ แปด ใน ยี่สิบสี่ เกมไปชมกันเลยนะครับ
แล้ว
นี่ครับผมออกซ้ายผมตามสูตร
เออ โอเคครับ ที วัน ตอนนี้ตั้งค่ายคนที่แคสเซิลแล้วครับ
ต้องฮะ
<laughs> ก็อาจจะไม่เล่นด้วยครับมาดูกันต่ออื
โอ้โหแล้วตัดมาครับหูส่วนครับโอ้โห
ช่วยไม่ได้แบบจริงๆเลยครับคือตำแหน่งมันห่างไปครับผมไม่รู้ว่าความพร้อมของปืนเนี่ยมันพร้อมแค่ไหนครับแต่สุดท้ายก็โดนเก็บศพไปอยู่ดีครับผม
ครับ โอเคขอบใจนะฮะ
<laughs> เออ
โอ้โห
ครับแล้วบอสซ่าครับเก็บศพเฟโดไปเลยฮะ
ดีครับ
เดี๋ยวนะมันมาจากไหนมันมาจากไหน
โอ้โหแล้วซีกอตครับทีเอ็มเอเนตี้คู่นี้อีกแล้วแล้วระเบิดครับไประเบิดซาร่ามาปัญหาคือโดนคอสข้ามมามาตินเจ็บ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 แล้ว
ข้างหลังเหรอ
โอ้โหล็อกไปสามเจ็บครับยังไม่หยุดยิงอีกแล้วตัดภาพมาก็ได้ครับต้องมายิงหลังบ้านก่อน เดินมาหาจะเจอทางฝั่งของตัวลูฟ่าหรือเปล่าแล้วกำอูซี่มาหนึ่งต่อสองตรงนี้ไม่ถือว่าลุมปีนหินมายิงแล้วลูฟ่ากระโดดยิงตรงนี้ครับลูฟ่าเรียบร้อยไหมแล้วสับมาก็ดาโดดแรงไปนิดนึงโอ้โหแล้วเชิงมันหนาครับยังนี้ที่ก็ดาคัชไม่ได้แล้วตรงนี้ครับ
โอ้ เออ
โอ้โหเจ็บหนักเหมือนกันแล้วดูวงบีบครับเอาอีกแล้วครับจังหวะยิงก่อนวงเดินผู้ชมฮะแล้วดูบอกแล้วสเปรย์มาลากตามมาเรียบร้อยครับซาโยนาระครับตรงนี้ผู้ชม
เอ อ เออ
โอ้โหแล้วดีเอสเอ็มครับยังแจบไม่เลิกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใกล้จะโดนให้ด้วยตรงนี้แล้วดูครับ
โดนเดินโดนแน่
ทีมไหนแม่โมโหว่ะ
เออ น่ารำคาญจริงๆฮะโอ้แล้วนี่ไงดี้ครับผมแกไปน็อกนั้นเบรกได้ครับแล้ว G ไนน์ เก็บเบรกไปทันทีฮะบ็อกซ์เกมมิ่งออกไปก่อนอีกหนึ่งคนนะฮะ
ครับ
นะตอนนี้ครับเซลครับไปยิงกันหน้าทีมซีเคทไอช็อตได้นี่ก็สเปดไล่ตามรถมาเรื่อยจากหูขวัญขึ้นเลยครับเมื่อกี้
ครับ โอ้แล้วดูครับตัดตัดโอ้โหบอกเลยสับตรงนี้ละเอียดเกินคุณผู้ชม กิวอยู่บนบ้านนี่ก็ปั๊มยาอยู่แล้วดูครับ ซี เอ็ม สี่คนเดินขึ้นบ้านมาแล้วยังไงดีครับแล้วหามุมกิวอยู่ไปแล้วกิวปีนบ้านมาแม่ทอยครับน็อกเซลได้แล้วคือครับกิววิ่งตามรถครับคนละทีมสเปรย์มาไม่ทันครับกิวบอกโอ้โหอะไรครับเนี่ยแล้วออกมาด้านหน้าสปาดมากิวล้มหนึ่งไม่ไม่ไหวสุดท้ายกว่าจะตายก็เลยล็อกจบอันดับสิบห้าคุณผู้ชมฮะ โอ้โหอย่างนัวตำถั่วสี่ถุงคุณผู้ชมฮะ ไม่ไหวตรงนั้นตัดภาพตรงนี้ครับเป็นอาร์คิวเทน่ารับทางฝั่งของตัววอลเลอร์เบเดอร์ D2E โยนเน็ตมาแล้วมีสายครับตรงล็อกทางฝั่งตัวล็อกได้ตัดมาทีดีบีสิบเอ็ดวิ่งไปน็อกทางฝั่งเวลมอดมาแล้วก็ดาดปาดจีได้ล้มหนึ่งเหมือนกันแล้วเทกันสามจอขึ้นมาดูไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมครับสามจอ เออนี่หามุมยิงตรงนี้อยู่เลยในบ้านเป็นอาร์มโซนดันเข้ามาแล้วด้านไกลมีอาร์นี่อยู่ โอ้โหแล้วผู้ชมครับ ดูทรงครับน่าจะเอาถึงตายครับระหว่างวาร์เดอร์มาเดอร์กับอาร์คิวเทน่าเวมอดลุกชุบขึ้นมาแล้วตรงนี้แล้วจีนายถูกชุบกับ D2E อยู่สี่ต่อสี่แฟมิลี่เกมบ้านหลังนี้อาร์โจนโยนเนเซอร์นี่ถึงไหมดูระเบิดหรือเปล่าแล้วปามาเป้ง โอ้โหไม่นะคุณผู้ชมครับตกใจไปหน่อยเท่าทีอินเกิน แล้วดูครับแบ่งกันอยู่ผู้ชมครับถ้อยทีถ้อยอาศัย มุมนี้ บี สิบเอ็ด รอจังหวะชาร์จอยู่ด้านล่างโลกีก็โดนออสตินบอร์ดน็อกไปแล้วแล้วมุมนี้จะขึ้นมาชาร์จบ้านไม่สี่คนของทางฝั่งวอร์เดอร์มาเดอร์แล้ววงมันบีบไม่ต้องเล่นต่ออาร์มจนสับ เอ็ม พี พี มาก็ได้ปาบีสิบเอ็ดมาปาสองโอ้โหเวอร์บอร์ดเข้าไปปาดทีได้แล้วแล้วสามโถมทันทีตรงนี้มุมนี้ยังไงดีเออนี่วิ่งเข้าบ้านมาต้องหลบผู้ชมครับเอาไม่อยู่ครับ
อืม
หายสามครับพี่ครับโจรขึ้นบ้าน
<laughs> เต็มหัวเลยครับ คือ จังหวะนี้มันเจอมันต้องเอาอะนะ จะว่าปล่อยก็ไม่ได้ครับเกมมันเล่นก็ต้องเล่นอ่ะ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้บอกเลยครับผู้ชมครับสับภาพกับสับละเอียดไม่เหลือให้เคี้ยวเลยผู้ชมฮะ
อืม
โอ้โหแล้วหนึ่งจอสองจอสามจอตรงนี้
<laughs>
โอ้ไม่รู้จะดูจอไหนก่อนผู้ชมตรงนี้ครับ แล้วตัดมาครับเบรกนี่ครับไปเก็บทัชคอตออกเกมแล้วตัดภาพมาอ่าแล้วครับเบก้าทีมอาร์คิวต่อเออร์นี่บอกอะไรครับเนี่ยแล้วตัวชาครับไปน็อกเล็กได้มุมนี้ตัดภาพมาวอลดัตตรงนี้แล้วอาร์มจวนไปเก็บทางฝั่งของวีซี่ให้โอเออร์นี่บอกขอบขอบใจหลายเด้อ นี่ครับวีซี่กำลังจะเข้าบ้านเออร์นี่แล้วดูครับอาร์มจวนบอกว่าโอเครู้สึกผิดไงยิงช่วยมุมนี้มาอาร์มจวนพี่ขวามาตรงนี้เจอสแวักไหมยังไม่เห็นชมกันอยู่หลังรถ
อืม
เออนี่บอกยังยังยังไม่ยิงให้กูอีกตรงนี้ โอ้เลยครับมีการเซตสมองเออร์นี่มานั่งร้องไห้ทั้งนั้นแล้วซีเกตจบสิบสามจมครับ อะไรครับเนี่ย
เต็มไปหมดเลยครับ แล้วอุ่นหนาฝาข้างครับ แล้วเมกาสตาร์เอ๊ะมาจากไหนวะ
เออ
อยู่ดีก็มาทิ่มเฉยเลยฮะ ลายมันได้แล้วมั้ง
เออนี่ครับบอกเลยเข้ามาโดนนะฮะ กูเดี๋ยวโดนมีคนเดียว
<laughs>
ครับกูแล้วดูครับเมกาสตาร์มากันสี่คนครบตรงนี้มาดูเออนี่ครับเก็บสี่ไป
อืม
รอๆไป แล้ววันนี้ครับทำได้แค่ ส่งแรงใจแรงเชียร์นี่แล้วเออนี่ครับ ล็อกเป่าไว้หน้าห้องน้ำบอกเลยครับว่าเมกาเข้ามาโดนแน่ๆบอกเลยดูชุบวีซี่ขึ้นมาเรียบร้อย
โอ้แต่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเมกาสตาร์มันไม่ใจเย็นว่ะ
โอ้โหแล้วมาเพิ่มแล้วบอลนัตตี้ครับทางฝั่งของตัวเนโยครับเป็นน็อกเซเดนได้จากทีวันแล้วดูครับพยายามยิงสแปมไม่ให้เข้าบ้านอยู่เหมือนกันก็ดาด โอ้โหแล้วเหมือนว่าเขาไม่รู้ด้วยครับว่าในบ้านมีคนอยู่ผู้ชมครับ
ใช่เฮ้ย
แล้ว
อืม
วิ่งผ่านหน้าต่างจนเขานึกว่าผี แล้วสแวักครับไปเจออันนี้จบสิบสองครับอาร์คิโอเทน่าจมฮะที่บอกครับมันเป็นเรื่องของ ของเกมการแข่งขันมันคือกีฬานะครับผู้ชมฮะ
ใช่ มันมันมันต้องใส่นะ โอ้ย แล้ว ที เอส เอ็ม
โอ้โหแล้วคานข้ามมาครับทางเกาหลีมาแล้วแล้วออกมาปาดยอนจุนครับเก็บทางฝั่งของโจนาธานออกเกมทันทีแล้วหลังหินเหมือนรู้ครับยอนเนโยโดดข้ามมาแล้วแล้วเชิงหนาเชิงหนาอยู่หลังกำแพงตรงนี้ อือหือทามมิ่งแบกครับยอนจุนไม่ได้ถือปืนกินแล้วดูสเปรย์มาพีไฟอยู่เนโยยอนจุนซื้อเวลาให้เพื่อนตรงนี้มาแล้วพีไฟรอ อู้แล้วเนโยตรงนี้ด่ายากตายแล้วดิวก็ไปปาดนะสุดท้ายครับสองคนตรงนี้ออกมาเล่นกันต่อทางฝั่งของตัวเซเดนโอ้โหไปเจอทอมมี่กันจากเซเดนคุณผู้ชมครับ อะไรครับนี่ทีเดมเนตี้จบอันดับที่เก้าครับแล้วลักซี่ครับไปเก็บแอนดี้แคทอสออกเกมไปหนึ่งเหมือนกันโยนเนี่ยเข้าบ้านมาเซียวี่ครับไปไล่อยู่แล้วทางฝั่งตัวสแวักครับไปน็อกอาร์มโจนได้เซเซียวี่ขึ้นสโคปมาเข้าหัวยอดจุดหนึ่งนัดเกือบเหมือนกันเมื่อกี้ครับเซียวี่ ไปเข้าตัวมาแล้วเวก้าวิซี่ก็ต้องวางมาตินมาปัญหาคือมาตินครับจะไปงัดบ้านแล้วโอ้โหเครื่องมันร้อนหรือใจร้อนไม่รู้แต่ปัญหานี้อาร์มชนครับโดนชุบจะเวมอดอยู่แล้วชุบมาเล่นกันสองคนออกมาได้ข้างตรงนี้หนึ่งหนึ่งเวมอดการสแวักไหมแล้วสุดท้ายอาร์มชนเล่นกับสโมกอยู่อาร์มชนตรงนี้รอจังหวะอาร์มชนปั๊มยาขึ้นมาเจอไปทางฝั่งพาราดอกวิ่งเลยมาพาราดอกกับอาร์มชนปาดมาปาดมายังไงดีอาร์มชนกับพาราดอกแล้วที่ครับอยากเอาเลยวอลดัตผู้ชมฮะ
<laughs>
แต่สุดท้ายตรงนี้อาร์มชนยังเก็บได้สุดท้าย โอ้ โหยังไม่ตายครับอาร์มชนสุดท้ายโดนคอข้ามาบล็อกเกมมิ่งครับจบอันดับเจ็ดครับวารัตเมอร์เดอร์ โอ้โห third party ครับมือที่สามสวยงามเสมอผู้ชมฮะ
คือ เกมเนี้ยวอร์ทัสทรงดีมากนะแต่ว่าโดนแจมอีกแล้วครับท่าน
โอ้โหทางฝั่งเมกาน็อกสามครับปัญหาคืองูฉกผู้ชมครับเป็นยุยครับ อุ้ยโอ้โหต้องยกมือไหว้คุณผู้ชม เค โอ จี ขอเถอะเกมนี้นะแล้วดูครับลายเส้นแล้วบาก้าไปปล่อยบุญล็อกซี่ตายแล้วบีซี่ตายวงจบอันดับที่หกครับเมกาสตาร์
เออสักทีเถอะเราอ่ะ <laughs>
โอ้โหแล้ววงอยู่ตรงนี้กับทางฝั่งของตัวบล็อกเกมมิ่งจบอันดับห้าชมครับโอ้โหไปฉกอาร์มโจแล้วขึ้นสโคปมาจากลักซี่ก็ด้านหน้าเป็นช่องไชเดอร์จากซินเนจี้
เออ
สามคนของ บี จี อาร์ ชมครับแล้วดูมุมนี้ วงใหม่เข้า เค โอ จี ชมฮะ โอ้โหเมื่อวานสงสัยเป็นคอนเทนต์นะผู้ชมฮะกลัวไม่เล้าใจ
โอ้โหแล้วเอาลงไปนอนกับพื้นแน่นอนครับนี่ไง กินดินไปฮะ ไรเซนเองแกก็ยิงสเปรย์ไม่พักแล้วครับอู้แล้วไม่โดนแบบพรางเลยครับน็อกไปหนึ่งนะโอ้โหโดนลงมาด้านล่างเกือบจะโดน damage เหมือนกันครับเมื่อกี้นะ ทางด้านตัวไมโครบอยเองลงมาด้านล่างครับ set smoke เพื่อที่จะปูทางให้เพื่อนก่อนฮะ
ครับ คบอย โอ้โหแล้วดูครับเหมือนเขารู้แล้วว่าด้านขวาไม่มีผู้ชมครับปิดด้านหน้าแล้ววิ่งทำขอไปวิ่งทิมมันจะวิ่งทำนะฮะ วิ่งทิมสโมคเข้ามาผู้ชมแล้วดูครับปิดซ้ายมาแล้วอ้อมออกหลังเดินมา เค โอ จี เห็นไหมตรงนี้แล้วดูมุมมันปิดพอดีเป๊ะผู้ชมครับ พี ที อาร์ มาแล้วฮะ
เอ๊เคโอจีว่าเออยิงยิงกันไปเลยเชิญทำอะไรก็ทำนะแต่ที่แน่ๆจองที่แล้วครับผม
ครับ
นะลักเซียงครับสเปรย์ใส่ไปอืม
โอ้โห เราไมโครบอยครับไปซ้ำมันพลังออกเกมด้านหลังรถตรงนี้เรียบร้อยครับแดกครับจบอันดับที่สามไปอยู่ดูแกงสุดท้ายตรงนี้มาแล้วฮะ
เอาแหละ
ไมโครบอยน็อกหนึ่งแล้วดูครับสี่ต่อสองครับไม่ถือว่าลุ่ม
กระทืบเลยไหม
ใช่
อืม
แล้วดูครับ รูปเจ็ดเจ็ดคอนเซปต์บอสซาบาก้าครับเตรียมน้ำมะนาวกับหอมแดงผู้ชมครับเตรียมยำผมบอกเลยตรงนี้ฮะพร้อมยำ
อืม
อู้เราดูลักซี่ชุบไมโครบอยอาร์กลายเป็นสามต่อสี่ตรงนี้มีปัญหาเหมือนกันครับ
โอ้เล่น เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ลำบากครับแต่ว่าวัดกันตัวต่อตัว squad ต่อ squad อย่างนี้ฮะก็เอาใจช่วยพวกเขากันหน่อยละกันนะฮะสำหรับ
ครับ
เค โอ จี ครับ ลักซี่ครับเล่นไกลสุดครับไมโครบอยอยู่ด้านเนินล่างสุดครับไรเส้นยังไงดีครับพยายามจะขึ้นไปด้านหน้าเพื่อจะล่อเป้าให้ครับ
ครับผม
เหมือนจะแบบซื้อ เวลาให้กับทางด้านทีมตัวเองครับเนี่ยไรเส้นยิงกดดันหน้าซุปเจ็ดไปครับแล้วรอไมโครบอยแกรอยิงคนที่แหลมออกมาครับแล้วปาระเบิดมาเอ๊ะ นั่นมัน smoke หรือว่า frag ผมมองไม่ทัน อ๋อน่าจะเนี่ย frag ขึ้นแล้วขออภัยนะ
โอ้โหแล้วดึงจังหวะกันสามทีตรงนี้ยิงกดมาจากลักซี่ครับยังกดทางฝั่งของตัว
smoke smoke เออ
เค โอ จี ไม่ลงฮะ
ครับผม นะ
โอ้โหแล้ววงบีบให้ลักซี่ต้องเดินมาแล้วตัวมันไหลลงจากภูเขาดูครับลายเส้น
ในโซน
มาคบอยตัดภาพมาซุปเจ็ดสิบเจ็ดมุมใกล้นี้โดนวงทั้งคู่แล้วผมบอกเลยว่าเจ็บเจ็บหนักๆตรงนี้แล้วดันเข้ามามาคบอยรอปาดมุมใกล้ตรงนี้อยู่แล้วสุดท้ายขึ้นสกบล่างตามมาออกซ้ายสเปรย์ล้มหนึ่งแล้วบาก้าโดนเจ็บหนักสุดท้ายบาก้าล้มมาแล้วเจ็บกลับ้มาได้บาก้าวันนี้ลักซี่สเปรย์สวนมาแล้วเป็น
โอ๊ย โอ เอาเลย
เค โอ จี ครับ
โอ้
ด้วยความที่มีกันสี่คนครับ พี อาร์ บอกยิงไม่ทันจริงๆนี่ครับคือน็อกไปสองแล้วเอาจริง เค โอ จี
บริกตอนครับเก็บไป ยี่สิบสี่ คะแนนแต่ เค โอ จี ก็เท่ากันเหมือนกันฮะ เพราะว่า ทางฝั่งของบริกตอนแกจำนวน kill เนี่ยเยอะกว่าครับ สิบ kill เลยนะ เค โอ จี แกได้ไป ยี่สิบ คะแนนจาก placement ก็จริงครับ แต่จำนวน
อืม
kill ได้แค่ สี่ แต้มนะฮะ ก็เลยโดนเบียดขึ้นไปครับ แต่คะแนนเท่ากันแหละนะ ทางฝั่งของ Waldas กับ Synergy รอบนี้ก็ได้คะแนนเท่ากันเหมือนกันฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห placement point ถึงแม้ Waldas จะน้อยกว่า แต่จำนวน kill ขึ้นมาเป็น เก้า แต้มอะฮะ ก็เลยเบียดอันดับได้ขึ้นมาเป็นอันดับที่
ต้องครับ
สาม นั่นเองฮะ อยู่ดูแก๊ง ที เอส เอ็ม นะฮะ Mega Star และก็ Box Gaming ครับ
ครับ
มาดูอันดับ เก้าถึงสิบหก กันบ้างฮะ ที วัน นะ ทีม ไอ เอ็น ดี ฮะ จี เอ็กซ์ อาร์ Cell RRQ Athena ทีม Secret Orange Rock Esport u l e Up และก็ Reject Scarlet นั่นเองฮะ
แล้วคะแนนรวม แปด เกมใน ยี่สิบสี่ เกมครับ Bigetron Red Alien จากอินโดนีเซียครับแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับ โอ้โห Box Gaming จากเวียดนามก็เป็นอันดับ สอง ครับไทยแลนด์ครับ RRQ Athena ครับ อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็ King of Gamer ครับ อยู่อันดับ สิบเอ็ด และ w a l d a The Murder อยู่อันดับที่ สิบสอง ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่เกมที่ เก้า สวัสดีครับ